สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวเจวอีกแล้วจ้ะ ตอนนี้สาวเจวกำลังเลี้ยงงัวอยู่จ้ะ เบิ่งงัวแถวบ่อนท่งนาเฮาเองจ้ะ กับแม่เฮาสองคน <laughs> หลังจากที่เพิ่นเข้าสวนแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สาวเจวเลี้ยงงัวไปแล้ว สาวเจวก็สิเข้าสวน เข้าสวนหมากพริกเฮาเองจ้ะ นี่อยู่แถวผายเฮาจ้ะ อยู่ใกล้ผายเฮาเองจ้ะ เพราะว่าแม่สาวเจวเพิ่นเฮ็ดสวนหมากพริกไว้บ่อนนี้เนาะ เฮ็ดไว้กินเฮาเองนั่นล่ะจ้ะ มีหมากพริก มีสวนหยังเป็นของเฮาเองก็สบายแน่ อาจจะบ่ต้องซื้อหยังหลายเนาะ นะ เฮาสิพาทุกคนเข้าสวนกันเลยจ้ะ เข้าสวนหมากพริกเฮา เข้าไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะ สวนที่เฮาปลูกไว้กินเองจ้า เฮาจะเข้าไปเก็บหมากพริกพร้อมเนาะ อันนี้แนวใส่หมากพริกค่ะทุกคน กุบเฮานั่นเอง <laughs> แดดแดด เดี๋ยวเฮาขอใส่กุบก่อน ทางเขาเพิ่นกะ เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่นั้นเดือนนะพุ้นนะทุกคนนะ ตอนนี้มันก็ใหญ่แล้วก็เป็นหมากแล้วเนาะ ใหญ่เป็นหมากพร้อมที่สิกินได้แล้วจ้ะ พร้อมเก็บพร้อมขายแล้ว แต่เฮาก็มีแต่เก็บไปกินอย่างเดียวเนาะ หรือนะสิพาทุกคนย่างเบิ่งก่อนว่าสวนเฮามีหยังแหน่ สวนหมากพริกเฮาก็ใหญ่แล้วทุกคน ใหญ่ โอ้ หมากมันเป็นหลายๆ เป็นหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าก็มีหมากสุกแล้วก็มีหมากกำลังเป็นกำลังอ่อนอยู่จ้ะ ต้นนี้รู้สึกว่าสิดกกว่าหมู่เลย หมากพริกเฮาปลูกไว้กินเฮาทุกคน ในสวนหมากพริกเพิ่นก็สิปลูกหมากหุ่งพร้อมเนาะ ปลูกหลายต้นอยู่จ้ะ หมากหุ่ง ต้นนั้นก็มีอยู่ นี่ก็มีจ้ะ ถ้ากินบักใหญ่ บัดใหญ่พอแหละ นี่ต้นอันนี้ หัวสิงไคเฮาเองจ้ะ ไว้เอาใส่ต้มใส่แกงหยังเนาะ ต้มเป็ดต้มไก่หรือต้มปลาประมาณนี้ อันนี้มีมะเขือพร้อมจ้ะ แต่ว่ามะเขือกะรู้สึกว่าหนอนบ้งมันสิกินไปแล้วเนาะ ใบมันก็ได้ ท่านอันนี้ถ้าละเป็นหมากจ้ะ อันย่างเบิ่งรอบสวนก่อน นางอันนี้เพิ่นก็อยากเข้ามานำอีกได้ นางข้าวเปียกเพิ่นว่ะ อันนั้นเครือหมากถั่วทุกคน อันนี้เป็นเครือหมากถั่วจ้ะ แต่ว่าถ้าละเป็นหมากซ้ำ กำลังใหญ่ นี่ ถ้าเป็นหมากเขาก็จะพอเก็บไปตำไปกินได้เนาะ สวนนี่ ถ้าว่ามันสุกแล้วก็เป็นหลายกว่านี้ ฮอดยามนะ เฮาก็สิเก็บขายเนาะ นี่เพราะว่ามันหลาย มันหลายแล้วเฮาก็กินบ่ทัน เฮาก็สิเก็บขายพร้อมจ้ะ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มเป็นหมากเนาะ มีหมากอ่อนหมากแก่เนาะ พอเก็บกินทันอยู่จ้ะ มันยามที่มันเป็นแบบใกล้สิแก่ ใกล้สิแบบเป็นหลายพร้อมกันพอแล้วจ้ะ แก่ มันแก่หลายพอแล้ว เฮาสิได้เก็บขาย หมากหุ่งเฮาก็มีคือกันจ้ะ ไว้ตำกินบัดยามมันใหญ่มันเป็น อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็สิตำแต่หมากหุ่ง ยังเฮ็ดกินง่ายๆ ไป นี่หมากสะไลเฮาเก็บกินหลายรอบแล้วจ้ะนี่ พอเป็นหมาก เพิ่นก็เป็นหมากหลายคือกัน แล้วก็เก็บขึ้นไปกินหลายเทื่อแล้ว อันนี้หมากสะไลทุกคน หรือว่าคนไทย ฝั่งไทยทางบ้านพี่น้องเขาสิเอิ้นแบบมะระขมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเก็บพริกก่อนจ้ะ เลาะเบิ่งให้ทุกคนเบิ่งนะ แต่พวกนี้กำลังแบบเริ่มเป็นเนาะ เป็นแล้ว แต่ว่าทันละใหญ่พอกินได้เนาะ ทันละแก่ ทันละสุกซ้ำ ไป เฮาไปเก็บหมากพริกกันเลย เก็บกันเลยจ้ะ หาหมากแก่ๆ มันก่อน พุ้นอยู่สูงอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่มีหมากใดสุกจักอันเนาะ มีหมากใดสุกจักดีเลย มีแต่หมากแบบออกแก่ๆ เขียวๆ แค่นั้น เฮาก็สิเก็บไปจ้ะ คิดฮอดแต่ยามแบบเก็บขาย เก็บขายม่วนๆ เพราะมันสุกเต็มแถวสวนนี่ อันนี้น่าสิเน่าแล้ว เก็บไปเลยตัว เดี๋ยวมันก็เน่าถิ่มละ มันก็สิบุเข้ามาข้างในนี่ หาสิหาหมากแก่มัน ถ้าหมากออกเหลืองๆ นี่คือแบบสามารถปิดเอาไปกินได้แล้วเนาะ เพราะว่ามันแก่แล้ว ถ้าหมากใดมันอ่อนมันก็ยังเหม็นขิวอยู่ ยังกินบ่ได้ สบายไปอย่างหนึ่ง บ่ต้องซื้อกินหยังหลาย บ่ต้องเปลืองหยังหลาย อันใดที่เราสามารถปลูกกินเองได้ก็ปลูกจ้า มีแต่ต้นนี่สิเป็นหลายกว่าหมู่ แล้วก็เริ่มแก่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเกิดก่อนนะนี่ อันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นก่อน ต้นนี้เป็นก่อน ต้นใหญ่ๆ เกือบท่วมหัวพุ้น นี่ ท่วมหัว ท่วมหัวแล้วล่ะ เอาก็เก็บพริกกันเด้อทุกคน ให้แม่ถือกล้องอยู่ตอนนี้ มันอยู่นอกครัวนะ มันเข้ามาในหัวจ้า เดี๋ยวเฮาเก็บอีก บ่หลายแล้วเฮาก็เซาแล้วเนาะ เพราะว่าเก็บแค่พอเอาไปกินก็พอแล้วจ้ะ มันก็ทันละแก่ปานใดจ้ะ เห็นหมากใหญ่ๆ นี่ยัง บางอันก็ยังเก็บบ่ได้เด้จ้ะ เห็นแล้วก็สะออนสะออน มีแต่ต้นนี่นะเฮาเอา เพราะว่าต้นมันสิเป็นหลายกว่าหมู่ เพราะมันเป็นก่อนเนาะ มันเลยแบบพอกินพอเก็บนะ เก็บส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาออกก่อนเนาะ ออกจากฮั้วจากสวนกันจ้ะ
หนองน้ำ <laughs> อันนี้หนองที่ปล่อยปลาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ปล่อยปลาไว้กินยามเกี่ยวข้าว เป็นหนองแบบไฮ่นาไฮ่เลิกๆ อันนี้ผาย อันนี้นี่ตะลุมลงบ่อนงัวนี่มี มันเป็นผายเนาะทุกคนเนาะ มีงัวพร้อม เลี้ยงงัว แล้วสาวเจ้เพิ่นเลี้ยงงัว เก็บหมากพริกนำ
เฮาก็เก็บหมากพริกเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ได้ประมาณนี้จ้ะ เฮาก็สิเก็บมาส่ำนี้เนาะ เก็บแค่พอกินนะก็พอ
เก็บมาหลายก็กินบ่ทันเนาะทุกคนเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บพอได้แต่ส่ำนี้
อันนี้ก็เป็นตะกร้าของสาวเจ้เองจ้ะ กล้าที่หว่านไว้จ้ะ เพิ่นแม่พ่อเฮาหว่านไว้สองตาเนาะจ้ะ แต่ว่ายาวแล้ว อาทิตย์หน้าเฮาสิดำกันแหละจ้ะ เฮาสิลกดำนากัน เฮาสิลกดำนากันแหละจ้ะ แม่เพิ่นก็ แม่เฮาจึงว่าบ่มีน้ำเนาะจ้ะทุกคน แต่ว่าสิสูบน้ำจากผายขึ้นมาบ่อนไฮ่นี้ เฮาสิเริ่มดำจากไฮ่นี้จ้ะ น้ำก็บ่ค่อยมี เฮาก็ค่อยๆ ลกค่อยดำไปนี่ล่ะจ้ะ <coughs> พ่อเฮาตอนนี้เพิ่นก็กำลังไถหุดนาไว้อยู่จ้ะ เหลือบ่กี่ไฮ่ ไฮ่โน้น หนึ่ง สอง สาม สี่ กับไฮ่ล่างจ้ะ แล้วก็แล้วแล้วล่ะ ไถหุดนา เพิ่นก็ค่อยๆ ไถไปแบบนี้แต่ละมื้อนะจ้ะ มื้อละไฮ่สองไฮ่เพิ่นไถ เพิ่นก็สิไถยามแดดอ่อนๆ ยามมะแลงนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็ไถเท่าที่เพิ่นไหวนั่นแหละเนาะ เพราะว่ามีเพิ่นไถนาเป็นอยู่ผู้เดียวหมดเฮือนก็ได้ <laughs> ส่วนสาวเจ้ก็ยังไถนาบ่เป็นเนาะ ก็เลยบ่ได้ซอยเพิ่นในเวียกนี่ ฝั่งตรงนั้นที่เห็นว่าเขาไถนา อันนั้นคือนาญาติเด้อจ้ะ เพิ่นไถนา เพิ่นไถหุดเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นก็ทันละไถแล้วคือกัน แต่ว่าทางน่ะเพิ่นมีลูกเขยเพิ่นไถซอยเนาะ ทุกคนจ้ะ หลังจากที่เฮาเบิ่งงัว ไล่งัวเลี้ยงแถวไฮ่แถวนาเฮาเลยจ้ะ แล้วก็สาวเจ้ว่าเข้าสวนเฮาเนาะ เข้าสวนเฮาพุ้น <laughs> สีมั่วสีสัวเลย พุ้นแถวผายเฮาที่เขาไปเก็บบักพริกเมื่อกี้เนี่ยเนาะ เฮาก็ออกมาเรียบร้อยแล้วก็เก็บแค่พอกินเฮานะจ้ะ พอมาเฮ็ดกินนั่นแหละ เพราะว่าเก็บหลายก็กินบ่ทันเนาะ ปะไว้ก็บ่ทันคือกัน แต่ถ้ามันสุกแล้วก็มันยังกินบ่ทันก็ยังกินบ่เบิด เฮาก็สิเก็บไปขายจ้ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้จ้ะ ไปหาเบิ่งงัวก่อนจ้ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจวเด้อจ้ะ สวัสดี สบายดีจ้า